ส่งงานครับ Honda FREED นะฮะ เดิมทุกอย่างเลยนะครับ ก็ คันนี้นะฮะ จูนน้ำมันโซฮอล์95 นะครับ ก็คันนี้เข้ามาจัดโปร 5,000 นะครับ มีตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส reset ECU learning รอบเดินเบาใหม่นะฮะ แล้วก็จูนกล่องหลักนะครับ ก็คันนี้จูนใช้งาน น้ำมันโซฮอล์95 นะฮะ ไมล์203,000นะฮะ เดิมสนิททุกอย่าง เดี๋ยวมาดูกันว่าวิ่งยังไงนะครับ FREED โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ AF ไฟแบนตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูน 5 นาที 10 นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะฮะ โอเค มา speed test ไปเลยดีกว่า โอ้โห มอเตอร์ไซค์ โอ้โห โอ้ดีไม่ชน อ่ะ อารมณ์เสียเลย โอเค อ่ะได้อีกหน่อยมั้ง ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Honda FREED นะฮะ ลองดูครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างนะครับอัตราเร่งเป็นยังไงนะฮะคันนี้น้ำมันโซฮอล์95 นะครับ เดิมทุกอย่างนะ ไมล์200,000 ต้นๆนะครับ ก็พีจูนะครับ จูนคันละ 3,500 บาทนะครับ หรือจะจัดโปร 5,000 อย่างคันนี้ก็ได้นะครับ มีแต่ส่วนสำคัญทั้งนั้นนะครับที่ทำแล้วก็พีจูหน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 นะครับ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะครับ อีกที่คือลำลูกกาคลอง7นะครับ ที่คลอง7ให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ service maintenance ทั่วไปที่คลอง7ผมไม่ได้รับนะครับ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะฮะ บวกค่าเดินทางนะครับ แล้วก็ติดตามได้ทั้ง3ช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map นะครับ พิมพ์พีจู remap Honda เจอทั้ง3ช่องทางเลยนะฮะ แล้วก็ทั้ง3ช่องทางผมแนบเบอร์ไว้ให้แล้วนะฮะ สามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับ โอเค ก็ส่งงานครับ สำหรับ Honda FREED นะฮะโปร 5,000 นะครับ จูนน้ำมันโซฮอล์95 นะครับ ที่อืดๆเกียร์เปลี่ยนเร็ว เกียร์เปลี่ยนเร็ว หายหมดนะครับ แก้ให้หมดนะฮะ โอเค ขอบคุณครับ